หรือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในสวงอกไผ่เดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจเอานี้ พ่อแม่เอ้ยว่าสิหนีไกลหน้าผ่านมาเจออีกคือเก่า อีกคือ เก่า โอ้ยเดโน นี่สัมพันธ์สองเฮาเอ้ยลาวดีนาดน้อยพันคอยจอบแม่นหมอมา หูบ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เลวตา ทรมานทางใจกับว่าโอแห้งแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้วโลกทั้งกายพันมาผ่าน ลาวดีเอ้ยเดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่เป็นเบาหวาน ลีลาวดีอย่ามาตามมางอหลวงพี่เลย หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วโรคเการุมาตอยก็ตามเขามาโรคความดันหมู่นั้น อาตมาว่าให้ลีลาวดีนะไปตามทางของเธอซะ เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวานทรมานว่านี่หลายปีได้ดอกหลวงมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกป่า เอามาซอยเยียวยา มารักษากายเฮากับบ่เศร้าลงได้ หูเคยใส่ตาเคยแจ้งเคยมีแหงแต่ครั้งก่อน พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ขากะเริ่มอ่อนนอนบ่หลับกินบ่ได้